อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามของ TikTok นะฮะอ่ะเพื่อให้ยอดผู้ติดตามของ TikTok นั้นเพิ่มเยอะขึ้นนะฮะสำหรับคนที่อ่ะเพิ่งสมัคร TikTok มาใหม่ๆนะต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับอ่ะก็ทำตามผมได้เลยนะครับอ่ะให้เข้าไปที่ Google นะฮะอ่ะคุณผู้ชมไม่ไม่จำเป็นต้องเข้ามาที่ Google ก็ได้นะฮะให้คุณผู้ชมนะคลิกไปที่ลิงก์นี้ได้เลยนะผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้อ่ะข้างล่างคลิปนี้ฮะอ่ะจะได้ไม่ต้อง search หายุ่งยากนะฮะอ่ะก็เข้ามาในลิงก์เลยนะฮะอ่ะพอเข้ามาแล้วนะก็ให้กดไปที่เข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะฮะอ่ะก็คลิกเข้าไปเลยนะฮะ อ่ะพอเข้ามาในในลิงก์แล้วนะฮะอ่ะก็จะเป็นเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอส ดอท คอม นะครับอ่ะตรงนี้คนที่มีรหัสสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะครับอ่ะส่วนคนที่ยังไม่มีรหัสสมาชิกนะฮะก็ให้ไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ อ่ะเข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตรงนี้นะ อ่าตรงนี้เขาจะให้เรานะใส่ชื่อผู้ใช้นะครับแล้วก็อีเมลนะครับอ่ะสองข้อมูลนี้ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาก็ได้นะฮะ อ่ะต่อมาก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับ อ่ะรหัสผ่านตรงนี้คุณผู้ชมก็ต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีนะครับอ่ะแล้วก็ต้องยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง อ่ะจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กที่ใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับอ่ะแล้วกดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับอ่ะส่วนคนที่จะสมัครใช้งานด้วยอ่ะบัญชี Gmail Google ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะผลการสมัครเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมก็เอาชื่อผู้ใช้นะครับแล้วก็รหัสผ่านที่ทำการสมัครแล้วนะครับ มาทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะฮะอ่ะส่วนคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับ ก็กดลงชื่อเข้าใช้งานด้วย Google ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเขากดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะฮะ อ่ะพอเข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะครับอ่ะเว็บไซต์ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้หลายแพลตฟอร์มเลยนะครับอ่ะเป็น Facebook นะครับ Instagram TikTok นะฮะ YouTube นะครับ Telegram นะครับ Twitter นะฮะอ่ะตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถเลือกได้ตามความต้องการของของคุณผู้ชมได้เลยนะฮะแต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีบริการต่างๆ ให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้นะฮะหลายบริการเลยนะครับ อ่ะตรงนี้ผมจะมาใช้แพลตฟอร์มของ TikTok นะฮะผมจะเริ่มที่ TikTok TikTok ตรงนี้ฮะอ่ะ TikTok นะฮะ จากนั้นผมจะเลือกไปที่อ่ะบริการแนะนำรวดเร็วตรงนี้นะฮะ จากนั้นบริการนะฮะผมจะเลือกไปที่บริการเพิ่มผู้ติดตามนะครับอ่ะผมจะเลือกไปที่เพิ่มผู้ติดตามอันนี้นะฮะอันที่สองตรงนี้นะผมก็เลือกไปเลยนะฮะ อ่ะจากนั้นรายละเอียดข้างล่างตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็อ่านให้ละเอียดเลยนะครับ เป็นรายละเอียดที่สำคัญมากๆเลยนะครับ มันจะมีหมายเหตุสำคัญบอกนะฮะ อ่ะตัวนี้เขาจะให้ลิงก์เนี่ยเขาจะให้เรานะเอาลิงก์ของอ่ะ TikTok มาใส่ตรงนี้นะผมจะไปเอาลิงก์ของ TikTok มานะฮะก็ copy มาเลยนะฮะ อ่ะจากนั้นก็ใส่ลงไปในช่องนี้นะฮะแล้วก็ใส่ปริมาณลงไปนะฮะอ่ะก็ใส่ปริมาณที่คุณผู้ชมต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับผมต้องการสักหนึ่งร้อยนะฮะ ก็เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยนะอ่ะจากนั้น ระบบเว็บไซต์ก็จะทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยเลยฮะให้คุณผู้ชมนะกดส่งสั่งซื้อไปได้เลยฮะอ่ะเขากดสั่งซื้อไปเลยนะ อ่าผลการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ามันก็จะมีข้อความเตือนขึ้นมานะครับ ว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะฮะ อ่ะตอนนี้คุณผู้ชมก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้นะครับอ่าเข้าไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะฮะ อ่ะหน้านี้ก็จะมี ไอ ดี นะครับ แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเมื่อกี้นะฮะอ่ะส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์นะฮะที่ใส่เข้ามานะฮะส่วนตรงนี้จะเป็น สถานะบอกนะว่ากำลังประมวลผลอยู่นะฮะอ่ะส่วนลิงก์ตรงนี้คุณผู้ชมสามารถคลิกเข้าไปตรวจสอบได้นะว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะฮะ อ่าพอคลิกเข้ามาก็ ดูแล้วนะครับว่าอ่ะ ผมก็ดูแล้วนะครับว่าอ่ะที่ใส่เข้ามานั้นถูกต้องนะฮะอ่ะถ้าลิงก์ตรงนี้ไม่ถูกต้องก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามได้นะครับ ตรงนี้ก็ระวังกันด้วยนะฮะ อ่ะต่อมาถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะเติมเงินนะครับ อ่ะก็เข้าไปที่เติมเงินตรงนี้นะฮะ อ่ะการเติมเงินก็มีหลายช่องทางให้เลือกเลยนะครับ มีทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอนเงินแนบสลิปนะครับ อั่งเปา Wallet นะครับคริปโตนะครับ แล้วก็ Perfect Money นะฮะ อ่ะแต่ละช่องทางก็จะมีบริการหรือว่า คำแนะนำที่แตกต่างกันนะครับให้คุณผู้ชมนะทำตามคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะส่วนตรงนี้ครับก็จะมีประวัติการเติมเงินด้านขวามือตรงนี้นะ อ่ะถ้าเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะมาขึ้นที่ประวัติการเติมเงินด้านขวามือตรงนี้นะฮะ อ่ะแล้วถ้าหากคุณผู้ชมนะครับใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดหรือว่าใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกนะครับ อ่ะก็ใช้เป็นแอปแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับอ่ะให้เข้าไปที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะ อ่าก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และระบบ iOS เลยนะครับ อ่าและถ้าคุณผู้ชมนะครับ อ่ามีเพื่อนๆนะครับที่ต้องการที่จะใช้เว็บไซต์นี้นะครับ หรือต้องการที่จะแนะนำเพื่อนๆนะอ่ะก็เข้าไปที่หน้าเพื่อนตรงนี้ตรงนี้นะอ่ะ ก็สามารถ copy ลิงก์ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้นะ คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่ะตัวนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้คุณผู้ชมไปด้วยเลยนะครับ อ่าต่อมานะครับ ถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะติดต่อแอดมินนะ หรือว่ามีปัญหาอะไรต้องการที่จะติดต่อแอดมินนะครับ อ่ะเปิดเข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินนะครับ อ่ะก็เข้าไปที่ติดต่อแอดมินตรงนี้ อ่ะก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ได้เลยนะครับ อ่ะก็ให้แอดมินนั้นแก้ไขปัญหาของคุณผู้ชมนะครับ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมจะเปิดขึ้นมาดูแล้วนะครับว่าอ่ายอดติดตามของของเราเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ อ่ะอย่างที่ผมบอกนะอ่ะเว็บไซต์กำลังอยู่ที่กำอยู่ที่ช่วงประมวลผลนะฮะ อ่ะตัวนี้ยอดก็ยังไม่ขึ้นนะ คุณผู้ชมก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะฮะ อ่า ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะจะเดิมอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะ ผมเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย ก็เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อ่ะตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะ อ่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะใช้เว็บไซต์นี้ครับ หรือว่าต้องการที่จะใช้บริการเพิ่มยอดผู้ติดตามของเว็บไซต์นี้ หรือว่าต้องการที่จะ ใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ ให้ให้คุณผู้ชมนะคลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้อง search หาให้ยุ่งยากนะครับ อ่ะส่วนสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ